ยีนนิยมยีนเนี่ยขาดแต่ไม่ขาดนะเพราะเขามีผ้าซับผ้ารองแบบนี้ ใส่ได้แม่ไม่ว่าพูดเลยนะคะเพราะว่า ขาดแต่ว่าเข้าวัดได้
ครับ
อ่ะน้องโอมลองดูก่อน อันนี้นะเลือกไว้ก่อนเลือกไว้ก่อนนะคะตัวแรกเห็นไหมอย่างที่พี่ยักษ์บอกคือขาดแต่ไม่ขาดน้องโอมหยิบมาโชว์หน่อยได้ไหม
ขาดแต่ไม่ขาด
อยากโชว์ให้ดูว่าขาดแต่ไม่ขาดยังไงอ่ะ
มี texture นะครับผมมี texture
เห็นปะก็คือเขามีการแต่งขาดแต่งปากแบบนี้แต่ว่าเวลาเราใส่เข้าวงเข้าวัดไปคาเฟ่ก็ชิคเห็นไหม
ครับ
แต่งเฟด
เก๋ครับเก๋
สีดำอันนี้ก็เท่
อ่า
นะอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเลือกนะคะแต่ว่าผู้โชคดีจะเป็นใครเดี๋ยวอุบไว้ก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะตัวต่อไปน้องโอมอันนี้เป็นเอวสูงไหมเนี่ย
แบบนี้นี่เขาจะมีแบบว่าเนี่ยนะข้างบน
วิอันนี้คอลเลกชันใหม่
ใส่เอวสูงนะฮะ
ค่ะเอวสูงนี่สูงถึงนี่เลย
สูงถึงอกเลยก็ได้ครับผม
โอ้สูงไปลูกสูงไปนะคะคืออันนี้เป็นเอวสูงแล้วก็คือแต่งปลายขานะคะเป็นแบบตัดแบบนี้นะคะก็จะแบบเท่ๆเซอร์ๆเนาะแล้วก็มี
สูงไปนะ ครับ ใช่
fade ทั้งตัวเลยนะคะดีไซน์ก็จะเป็น belt บริเวณตัวขอบเอวนะคะเท่ไปอีกแบบค่ะไหนดูตัวต่อไปหน่อยอันนี้เข้าวัดได้ไม่ได้ไปนาได้นะคะขาสั้นไปไหนดีจ๊ะตัวนี้
ตัวนี้สบายๆครับผมใส่ชิคๆไปนั่นไปนี่ไปทะเลภูเขาไปได้หมดฮะจะขึ้นเหนือล่องใต้แล้วก็ไปได้หมดครับผม
ก็ได้ หมดเนาะแต่งขาดนะคะแล้วก็มีเฟดด้วย
อ่า
สวยดีนะคะแล้วก็จะมีกระเป๋าด้านหลังแบบนี้นะคะ อันนี้นี่ไปโรงแรมได้นะคะไปคาเฟ่ได้ไปวัดไม่ได้
เขาจะทำ ขาดแบบธรรมชาติ
<laughs> เท่ๆนะคะอ่ะตัวต่อไปน้องโอมตัวนี้
ครับ อ่าขา
อ่ะเป็น boy อ่ะเป็นแบบเอวสูงทรง boy เขากำลังนิยมเลยนะ
บอยสเกลนะครับผม
ไม่ใช่
เอาละครับผม
เป็นแบบเท่ๆ boy อย่างนี้แต่น้องชอบใส่นะแบบนี้
ครับ ใหญ่ๆแบบนี้ชอบใส่ขาใหญ่ๆครับผมเขาจะทำให้แบบว่าดูแบบสูงขึ้น
วันนี้ไง ใช่แล้วสูงกว่านี้อีกเหรอโอเค
อยากสูงกว่านี้อีกครับผม
ใส่กับผ้าใบได้เนาะรองเท้าแตะ
ใช่ครับผม
sandal ได้หมดเลย
อ่า ลองมาใส่คู่กันนะใส่คู่กัน
นี่เอาอยากใส่คู่กับโอมไหมจ๊ะ อ้าวเงียบโอเค
<laughs>
ยังไม่ตื่นดีนะคะนอกเหนือจากกางเกงค่ะก็มีเสื้อด้วย
อ่า
โอมชอบแบบเซ็กซี่เหรอเป็นแขนกุดเหรอหรือยังไง
โอ้โห
อันนี้เขามีสกรีน
มาในธีมเสื้อกล้ามนะครับ
ครับตัวนี้ก็น่ารักเนาะใส่กับขาสั้นขายาวได้หมดเลยนะคะ
ครับผม
Today I choose นิยมยีนส์นะคะแล้วก็
แล้ว เราเลือกนิยมยีนครับ
นี่ตัวต่อไปนี้ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เนาะอันนี้ก็เท่
โอ้สกรีนเขาเก๋นะครับ
นิยมยีนส์นะจ๊ะเลือกไว้ก่อนเลือกไว้ก่อนอันนี้ก็นี่เป็นสกรีนแบบใหม่เหมือนกัน
นะฮะ
อันนี้เราสองคนยังไม่มีเราสองคนยังไม่มี
เราสองคนยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับผม
อันนี้ก็
สไตล์เท่
คือเขาเรียกอะไรตัวที่น้องใส่เนี่ยมันเป็น signature นะคะของนิยมยีนเลย
ๆครับ
นะคะส่วนอันนี้จะเป็นสกรีนลายใหม่ของเขานะคะแล้วก็อันนี้อ่ะแซ่บๆนะคะน้องใส่เดี่ยวกับดิฉันไปไหนนะคะ
โอ้โห นี่ผมไม่กล้าถือเลยครับตัวนี้
ทำไมอ่ะ
ว่าจะขโมยกลับบ้านไปใส่ซะหน่อยไม่ได้
ว้ายไม่ได้ ขโมยเราไปทำอะไรล่ะ อันนี้มันก็แซ่บๆเนาะอ่ะให้น้องดูรายละเอียดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็คิดไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวเฉลยให้พี่แอฟฟังอีกทีหนึ่งแล้วก็เลือก
ครับผม
complete look นะคะ ให้กับผู้โชคดีของเรา ซึ่งตอนนี้รายชื่อผู้โชคดีอยู่ในมือของแอปแล้วนะคะทำการคัดสรรมาเรียบร้อยนะคะสำหรับผู้โชคดีของเราในวันนี้คือ คุณสรัญญา